ค่ะ สวัสดีค่ะ ปั๋ม AF7 ค่ะ วันนี้นะคะ ปั๋มก็จะมาตอบคำถาม 5 คำถามนะคะ ใน Monday Question นั่นเองค่ะ ร้องเพลงกับศิลปินระดับโลกนะคะ อยากร้องเพลงกับ จางฮุยเม่ยค่ะ <laughs> ค่ะ หนูอยากร้องเพลงคูผู้ชูหลายค่ะ เป็นเพลงที่หนูชอบมาก แล้วก็เวลาหนูแบบเมื่อก่อนนี้หนูชอบประกวดร้องเพลงจีนใช่ไหมคะ หนูจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงแบบประกวดแบบรอบสุดท้ายตลอดเลย หนูอยากจะรู้ว่าแบบถ้าหนูไปร้องกับเจ้าของเพลงจริงเนี่ยมันจะสนุกมากหรือว่าแบบจะเป็นยังไง我想哭，但是哭不出来，等到思念像海淹没我，而爱已不在。นิดเดียว
Now the search party's on its way.
ฉากไหนที่เล่นยากที่สุดนะคะ หนูว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นฉากหนึ่งค่ะ ถ้าหลายๆคนเคยดู Coffee Prince มาก่อนค่ะ จะมีฉากหนึ่งที่ตัวแนนเนี่ยเข้าไปจุ๊บกับพี่ปื๊ด ซึ่งมันเป็นฉากที่ยากมากสำหรับหนูค่ะ หนูก็บอกผู้กำกับเลยค่ะ บอกคุยงหนูไม่ค่ะ หนูไม่จุ๊บจริงค่ะ ยังไงก็ต้องแบบมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเข้าไปใกล้ที่สุดแล้วหนูแบบ พี่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เล่นละครกับร้องเพลงชอบไหนมากกว่า จริงๆแล้วเนี่ยหนูเป็นคนชอบร้องเพลงมาก ก็ยังตอบว่าชอบร้องเพลงค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าถามว่าละครเนี่ยชอบไหมก็พอตั้งแต่ได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะหนูรู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากการเล่นละครนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ คือมันทุกๆอย่างทุกๆด้านนะคะจริงๆแล้วการเล่นละครเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในเพลงของเราได้ด้วยค่ะด้วยแบบการสื่ออารมณ์หรืออะไรเงี้ยซึ่งหนูถามว่าแบบหนูก็เริ่มชอบในการแสดงแล้วเหมือนกันค่ะ โอ้ <laughs> เมื่อไหร่จะมีผลงานเพลงมาให้แฟนๆฟังบ้าง อันนี้ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะคะ ว่าถ้าหนูโตขึ้นแล้วหนูจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามหนูต่อไปค่ะถึงจะรู้ว่าหนูจะมีเมื่อไหร่ <laughs> โอ้จริงๆแล้วอยากได้ทั้งสองนะ แต่ว่าถ้าให้เลือกนะคะ หนูขอไปเป็นแฟนกับพี่มาริโอหนึ่งวันได้ไหม <laughs> ชอบพี่มาริโอมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องขอสารภาพนะคะว่าตั้งแต่หนังสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักเนี่ยทำให้หนูติดพี่มาริโอมากหนูดูหนังเรื่องนี้ค่ะ7 รอบค่ะ ดูจนรู้ทุกตอนว่าประโยคนี้เขาจะพูดอะไรเขาจะทำอะไรต่อค่ะ เพราะว่าชอบมากชอบพี่โชนมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวของหนูนะคะ แล้วก็ขอฝากละครนะคะ Coffee Prince นะคะภาคไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นที่ทุกคนหนูก็ไม่รู้ว่าอยากดูเปล่าแต่หนูอยากให้ทุกคนอยากดูค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้ดูเนี่ยจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะคะ ก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของหนูนะคะได้ที่ AF Update นะคะ บ๊ายบาย